เฮ้ยเราเล่นชิวๆนี่แหละ เราชนะไปแล้ว โอ้โอ้ แหมได้อยู่บนเขานี่ยิงจังเลยนะ
จีเคลื่อนที่แล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
ผมขอมักหน่อย
อืม อยู่บนเขายิงจังเลยนะเดี๋ยว
เอาให้เราเอาให้เรา
บ้านนี้เข้าไปกันเต็มเลยบ้านหลังมาชาลี
อยู่บนเขายิงเอาดีเอาจังนะเดี๋ยวโดน
เป็นสองคัน
มาดิ มาดิ มาดิ
มีคนวิ่งลงเนินมาจากทางนี้นะ
โอเคโอเคจ่าเห็นแล้ว มันมาชุบเพื่อนมันมันมาชุบเพื่อนมัน ยิงข้างหลังมันหน่อยสิ นั่นแหละมันชุบเพื่อนมันอยู่
ไม่เห็นผมไม่เห็นอะ
เออให้มันตายตามเพื่อนมันตรงนั้นแหละ
มันอันนี้บัง
ลากเพื่อนมันไม่ได้ อืม อืม ปืนเก็บเสียงด้วยไม่รู้ตำแหน่งครับว่ายิงจากไหน
บ้านหลังนี้จะมีเขาวิ่งเข้าไปเยอะเลย
มันดันมาจากทางผมแบบ ตรงที่เพื่อนมาเส้นไว้อะเส้นแดงมันวิ่งลงดันเข้าไปตรงอะ
ไอเดียวยังอยู่ปะ
อยู่เพื่อนอยู่
โอเค